ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมเอกไพรัชเมืองนนท์นะครับ วันนี้ผมได้เตรียมนะครับ พระหลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับพิมพ์ใหญ่เนื้อผงดำนะครับปี 2506 นะครับกรุงเทพมหานคร องค์นี้ออกใบเซอร์มาแล้วนะใบเรียบร้อยใบรับรองเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูองค์นี้กันเลย นะฮะ องค์นี้เนี่ยนะครับนี่องค์นี้นะ นี่นะครับ เป็นองค์เดียวกันในรูปนะครับนี่องค์นี้นะครับ จะเห็นว่าจริงๆองค์นี้เรามันมีเลี่ยมเก่าอยู่นะมีเลี่ยมเก่าอยู่ผมไม่อยากแกะออกนะ ผมคิดว่าคลาสสิกดีนะก็ให้ติดไปอย่างนี้นั่นแหละดีแล้วนะ ครับ <laughs> แต่เราสามารถดูเรื่องของ สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำวันนี้นะครับเราสามารถดูองค์พระได้นะครับว่าเป็นพระแท้พระไม่แท้เนี่ย ก็เริ่มจากหนึ่งนะครับเรื่องของพิมพ์ทรงนะครับพิมพ์ทรงนะครับต่างๆเดี๋ยวผมจะแนะนำกันนะครับ2เรื่องของเนื้อหามวลสาร นะครับและ3นะครับเรื่องของธรรมชาตินะครับแล้วก็วิธีการสร้างนั่นเองนะครับสำหรับองค์นี้นะครับอาจจะดูยากสักนิดนึงเนื่องจากว่าอยู่ในเลี่ยมนะแต่พอเราดูพิจารณาเรื่องของพิมพ์ทรงแล้วนะครับนี่ใบหน้านะครับ ใบหน้าพิจารณาใบหน้าอย่างเงี้ยเราสันนิษฐานดูจากพิมพ์โดยรวมนะครับนี่ด้านหลังเนี่ยหันมาโค้งๆอย่างนี้นะ อย่างนี้เรียกว่าพิมพ์ใหญ่ปลายมนแน่นอนนะครับพิมพ์ใหญ่ปลายมน คราวนี้เรามาซูม นะลงกล้องดูพิมพ์ทรงสักนิดหนึ่ง ใบหน้าอันนี้อาจจะมี บากไปสักนิดนึงนะแต่ใบหน้ายังพอเห็นติดชัดนะครับนี่ปากนี่ยังพอเห็นติดชัดตาข้างนี้ยังติดชัดอยู่นะ ครับ นี่คือสังคติเห็นไหมสังคติมีความคมนะนี่สังคตินี่มีความคมชัด นะครับสังคตินี่มีความคมชัดนะครับลึกๆแบบนี้นะ จีวรนะยังเห็นริ้วอยู่บ้างนะสภาพพอน่ารักนะองค์นี้นะครับจีวรในร่องแขนนี่องค์นี้ชัดเลย ร่องแขนในองค์นี้ชัดเลยนี่ร่องนี้นะ ครับชัดเลยนี่มือสมาธินะครับนี่เส้นขานะ เขาเรียกว่าสมาธิเส้นขาล่างนี่นะจะคมๆแบบนี้นะครับแล้วก็มาถึงบัวคว่ำบัวหงาย นะครับนี่บัวคว่ำบัวหงายจะมีเส้นอย่างนี้ นะครับก็ถือว่ามีการกดพิมพ์ที่คมชัดแล้วก็ลึกอยู่พอสมควรนะ ฮะอย่างที่ผมเคยแนะนำไปนะอันนี้นะนี่เส้นสังคติอย่างนี้นะครับนี่คมๆชัดๆนะ ร่องแขนนี่นะครับนี่เห็นไหมต้องคมชัดลึกๆแบบนี้นะ นะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นเอกลักษณ์ของพระวัดประสาทบุญญาวาสเลยนะนี่พิมพ์ทรงนี้นะนี่เส้นขาอย่างนี้นะเส้นขาเห็นไหม เส้นขานะแล้วก็เส้นตรงปื๊ดของเส้นบัวคว่ำบัวหงายแบบนี้นะ ชัดเจนนะครับแบบนี้นะครับพิมพ์ทรงนะครับ พระแท้นะครับอันนี้คือพระสมเขาเรียกพระหลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาสปี06นะครับนี่เนื้อดำนะ ครับมาดูเรื่องของมวลสารบ้าง เรื่องของมวลสารบ้างนะครับนี่นะฮะก็เราจะเห็นเรื่องของ การโรยแร่นะครับแล้วก็เนื้อต่างๆนะครับ มวลสารนะเดี๋ยวผมดูด้านหลังองค์นี้ดูยากสักนิดนึงเนื่องจากว่าอยู่ในเลี่ยมนะแต่เราก็ยังพอมองเห็นนะครับมวลสารนะ อันนี้เป็นความเก่านะมวลสารนี้เป็นความเก่า ด้านหลังนี้ดูยากสักนิดนึงแต่พอมองเห็นนะ พอมองเห็นนะครับ พอมองเห็น นะครับเรื่องของ การโรยแร่ต่างๆนะครับแบบนี้นะเนื้อหามวลสารนะ นี่แล้วก็จุดที่ผมดูนะครับจุดชัดๆอีกจุดหนึ่งก็คือจุดนี้นี่ ตรงสนิมตรงนี้นะครับ ตรงจุดสนิมตรงนี้นะตรงมุมขวาขาด้านขวานี่นะนี่ เป็นจุดตายองค์นี้เลยนะที่ผมดูนะ ฟันธง 100% นะครับ เนื้อหามวลสารนะครับการโรยแร่นะครับแล้วก็ จุดนี้จะพูดถึงเรื่องของธรรมชาตินะฮะธรรมชาติขององค์พระด้วยนะครับพอเป็นสนิมแบบนี้เนี่ยพอเป็นสนิมแบบนี้องค์นี้ยังไม่ระเบิด ตรงนี้เป็นสนิมอย่างเงี้ยถ้าของเก๊น่าจะเป็นสีหยดๆเฉยๆแต่องค์นี้เห็นไหม ที่ผมจี้ให้ดูจะเป็นสนิมเห็นไหมเป็นเม็ดๆขึ้นมา อันนี้อยู่ผิวนอกนะยังไม่ระเบิดนะครับถ้าใช้ชื้นๆมากๆตรงนี้จะระเบิดผิวนี้จะแหว่งหายไป การเป็นสนิมแบบนี้นะโลหะเป็นสนิมนะเราก็ดูง่ายหน่อย นะครับนี่คือ เห็นไหมธรรมชาติการสร้างเลยนะ นะครับ 1พิมพ์ทรง2เนื้อหามวลสารนะครับแล้วก็วิธีการสร้างแล้วก็ธรรมชาตินะครับอย่างองค์นี้นะฮะ จะเห็นว่าตรงคอเนี่ยมีรูอยู่นะครับตรงคอเนี่ยมีรูอยู่ ผมคาดว่านะครับการจิ้มเขาเรียกว่าอะไร การงัดออกจากบล็อกนะครับตอนทิ่มเข้าไปทางก้นนะแล้วก็น่าจะกดลึกเกินไปนะจนมาโผล่ตรงนี้นะ ฮะจนมาโผล่ตรงนี้นะจะเห็นว่ามีรอยอยู่นะแล้วก็เป็นร่องลงไปคิดว่าน่าจะทิ่มเข้าไปแล้วก็ลึกไปหน่อยแล้วก็ยกขึ้นมานะฮะเลยทำให้เป็นรู นะครับถ้าแบบนี้เนี่ยอย่างนี้เนี่ยนะฮะแท้ 100% นะครับแท้ 100% นะครับของเก๊เลียนแบบเขาคงไม่ทำให้มันทะลุ <laughs> ขึ้นมาอย่างนี้นะ ฮะอย่างนี้นะคือ1พิมพ์ทรง2เนื้อหามวลสารแล้วก็3วิธีการสร้างถือว่าถูกต้องครบถ้วนนะครับสำหรับองค์นี้นะครับนะ ก็หวังว่านะครับจะครบถ้วนนะครับครบถ้วนสิ่งที่จะเอามาแนะนำกันนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับทาง YouTube นะครับเอกไพรัชเมืองนนท์นะครับฝากพี่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วก็มีทาง Facebook Fanpage นะครับเอกไพรัชเมืองนนท์เช่นกันนะครับฝากพี่ๆนะครับติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนขอบพระคุณมากๆนะครับที่ติดตาม รอดูคลิปหน้านะครับว่าผมจะเอาพระอะไรมาแนะนำกันอีกนะครับยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย